โยสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Monster Hunter Wilds นะกับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally นะท่านผู้ชมนะเราต้องมาพูดทำความเข้าใจก่อนครับ คลิปนี้จัดทำมาเพื่อทดสอบประสิทธิภาพดูนะครับ ว่าเกมเกมนั้นเนี่ยเหมาะสมกับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally ไหมเราเล่นได้หรือเปล่า FPS เท่าไหร่กราฟิกเป็นไงวิธีปรับให้มันลื่นทำยังไงนะท่านผู้ชมนะ ก็คลิปนี้จะทำมาเพื่อสิ่งนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจในการจะซื้อเครื่องแล้วก็ซื้อเกมตัวนี้มาเล่นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ เราจะมา ทดสอบให้ดูนะท่านผู้ชมนะ ก็ตัวเครื่องนี้นะครับต้องบอกก่อน ROG Ally เนี่ยมันจะมี 2 รุ่น ROG Ally ธรรมดากับ ROG Ally X นะจะแตกต่างกันที่แรมกับแบตนะท่านผู้ชมนะ ตัว X สีขาวนี่จะมีแรมแค่16 กิกส่วนตัว X สีดำนี่จะมีแรม 24 กิกนะท่านผู้ชมนะ และแบตเตอรี่เนี่ยต่างกัน 2 เท่านะ ตัว X จะดีกว่านะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้ในราคาที่สมเหตุสมผลก็ราคาประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทในส่วนของมือ 2 นะท่านผู้ชมเรากดโค้ดลดได้อีกนะครับมือ3อยู่เออมือ 1 อยู่ที่17,000ถึง18,000นะประกัน 2 ปีนะท่านผู้ชมนะเออแล้วก็ตัวนี้มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาในรูปแบบของเครื่องเล่นเกมขนาดเล็กนั่นเองนะท่านผู้ชมนะสามารถพกพาไปเล่นนอกบ้านได้ทำงานอเนกประสงค์ได้อย่างเช่น พิมพ์งานตัดต่อ CapCut แต่งภาพนะอะไรพวกนี้ทำได้นะท่านผู้ชมนะเออมาเราจะมาเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally ตัวนี้กันครับเจ้าตัวเกม Monster Hunter Wilds ที่ออกมาใหม่นะท่านผู้ชมนะเราจะให้ดู setting กันก่อนนะว่าเป็นยังไงนะแต่ผมเปิด setting ให้ดูกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะว่าผม setting ไปในส่วนไหนบ้างนะขออนุญาตไปsetting ก่อนนะครับ option ตรงนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาต ลดเสียงเกมลงมาหน่อยแป๊บนึงนะคนดูนะเสียงโอเค ผมจะเอา volume เพลงลงมาหน่อย ฟึบ ลงไปอีกครับ โอเค ทีนี้ผมจะให้ดูภาพนะ ผมปรับแบบกราฟิกแบบborderless window นะก็คือภาพแบบว่าสามารถที่จะออกจอได้นะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ full screen นะท่านผู้ชมมันจะได้แบบไม่เด้งหลุดนะครับ แล้วก็ ส่วนต่อมากราฟิกนะท่านผู้ชมนะเออลืมบอกว่าเป็น อันนี้เป็น setting นะครับ 1080p นะท่านผู้ชมนะ 1080p เสียบสายชาร์จเล่นนะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับเสียบสายชาร์จเล่นก็จะได้ turbo mode 30 วัตต์นะถ้าถอดออกมันก็ได้แค่25 วัตต์นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้เป็น 1080p นะผมจะทดสอบ 1080p นะครับ Full HD กับ HD 720p นะท่านผู้ชมนะแล้วส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกราฟิกนะครับตัวนี้เนี่ยกราฟิก preset นี่ผมตั้งไว้แล้วนะครับเป็น lowest เลยเห็นไหม lowest หมดเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ lowest ก็คือต่ำสุดเลยคนดูนะฮะภาพต่ำสุดนะครับเนาะ โอเค แล้วก็ในส่วนของ scene กราฟิกนี่เป็น do not เลยนะตรงนี้ แล้วก็ upscale เป็น AMD FSR 3 นะท่านผู้ชมนะตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ในส่วนของ AMD นะ มันก็จะลื่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะเออ นี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ frame gen ผมเปิดนะ ก็คือให้มันช่วยในการที่จะแบบว่าเพิ่ม FPS นั่นเองนะครับ แล้วก็ upscaling mode เนี่ยเอาเป็น ultra performance นะท่านผู้ชม กราฟิกเป็น low หมดปิด ray tracing นะท่านผู้ชมนะ เป็น low หมดเลยนะครับ ปิด ray tracing นี่เห็นไหม โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ Full HD นะ ได้ 57 เฟรมนะครับ ดู FPS ด้านมุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปตะลุยกันนะท่านผู้ชมนะ ฟึบ นี่ลองวิ่งไปดูก่อนนะครับ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถามว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันดูแตกๆจังเลยวะท่านผู้ชมนะต้องเข้าใจนะ คือมันเป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับท่านผู้ชม FPS มันก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณ 40-50 นะ พอเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ไปคนดู เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นดูกันเลยนะฮะ นี่ อันนี้ปรับภาพแบบต่ำสุดแล้วนะท่านผู้ชมนะ ถามว่ามันเป็นวุ้นไหมมัน ก็มีความเป็นวุ้นอยู่นะท่านผู้ชม ไปวิ่งไหมครับ นี่ให้ดูนะครับให้ดู อุ๊ฟ นี่เราจะไปออกไปที่กว้างๆดูนะท่านผู้ชมนะ ขออนุญาตดู map ก่อน map กดตรงไหนวะ ตรงนี้ โอเค ผมต้องไปตรงที่กว้างๆนะท่านผู้ชมนะ ไปดูฝั่งนู้นนะครับ มุมบน มุมบน ดูที่ FPS มุมบนซ้ายมือนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวคนดูผมก็นั่น อันนี้ผมซื้อรหัสเข้ามาเล่นคือกันนะคนดูเด้อ โอเค ปีนได้อยู่ นี่มันจะมีคอยบอกอยู่นะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บ โอเค กดอีกไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นต่อสู้ ทำไมคนเขาชอบใช้ปืนกันนะท่านผู้ชมนะ ผมไม่เข้าใจ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน อันนี้ถามว่าภาพมันเฮ้ยพี่มันแบบ โอ้โห50 กว่าเฟรมแล้วภาพมันขี้เหร่เดี๋ยวปรับใหม่นะครับ เอาแบบให้แบบพอดูได้นะท่านผู้ชมนะ ผมก็จะมาปรับในส่วนของ ตัว option นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ย้อนกลับมาปุ๊บ เอาเป็นในส่วนของupscaling mode ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นในส่วนของ balance นะ กำลังดีนะครับ balance นี่ balance ภาพมันก็จะคมขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ได้อยู่นะครับ 40 เฟรมเหมือนกันนะครับ ไม่ขี้เหร่นะคนดู อุ้ยเจ็บไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับคนดู เรียกมาครับ ปึ๊บมา นี่ออกมานะครับ แบบ โซนใหญ่ๆนะท่านผู้ชมนะได้ประมาณ 30 เฟรมนี่ออกมาข้างนอกนะครับ โซนใหญ่ๆ 30 เฟรม เอาง่ายๆคือ ปรับภาพแบบ Full HD นะท่านผู้ชมนะจะได้ประมาณ 30-50 เฟรมนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ ตอนนี้มันกำลังแบบประมวลผลอยู่นะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ยิงเลยสวย นี่ ยิงโคตรแรงคนดูปืน ปึ๊บ แป๊บนึงนะอันนี้ L โอเค นี่สายปืนนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับคนดูใช้ได้ ก็30กว่าเฟรมนะท่านผู้ชม ไม่ขี้เหร่อุ้ยจระเข้ มา เอาดอกละหนึ่ง สวย สวย เรียบร้อยครับจระเข้แตกไปแล้ว ได้อยู่นะฮะ40 30เฟรม30ถึง50เฟรมต้องพูดอย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะมาลองปรับดูอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือปรับupscaling ลงนะครับก็ ไม่ใช่ upscaling อัพความละเอียดลงนะครับ ก็คือให้มันเป็น 720p นะท่านผู้ชมนะ ให้มันเป็น 720p นะครับ ปึ๊บนี่ดูนะ yes very good boy 720p โอเคนี่แล้วก็ปรับในนี้ด้วยนะครับนี่ให้มันเป็น 720p ปุ๊บ ดูนะ FPS FPS ลื่นขึ้นอยู่นะแต่ว่า NA มันวัดโอเคมาแล้วเห็นไหมตรงนี้นะครับวัดแล้ว30กว่าเฟรม นี่ได้อยู่30-40เฟรม แต่ผมว่าเล่นภาพแบบชัดๆไปเลยดีกว่านะคุณผู้ผมคิดว่านะฮะเดี๋ยวลองถอดสายชาร์จดูนะครับถอดสายชาร์จดู ปึ๊บ นี่มันก็จะกินไฟแค่เขาเรียกว่าถ้าถอดสายชาร์จเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับ25 วัตต์เทอร์โบจาก30 วัตต์นะ แสงจอมันก็จะถูกหรี่ลงเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับแล้วก็FPS ก็จะ drop ลงนะครับประมาณ 5-10 FPS นะ ท่านผู้ชม ถ้าจ่ายไฟมันเยอะก็จะเป็นข้อดีนะครับ สวย เรายิงลูกมันตายคนดู ไปหนีก่อน
あそこなら簡易キャンプが建てられるかもしれない。
โอเค อันนี้ก็เล่นได้นะครับแบบ 720p นะท่านผู้ชมนะ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเฮ้ยเราขี่นี่ยิงได้ด้วยนี่ว่าคนดู โอเค สวย ขี่ตัวนี้ยิงได้นะท่านผู้ชมนะ reload ศูนย์ สวยครับ นี่ก็เดี๋ยวเรามาปรับดูนะฮะท่านผู้ชมนะตอนมืดมันก็จะ FPS มันก็จะเพิ่มนะครับ ขออนุญาตแบบปรับอีกแป๊บหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม ปึ๊บปรับเป็นในส่วนของ Full HD ไหมคนดูแป๊บหนึ่งนะ มาตรงนี้ปรับเป็น Full HD คืน ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น Full HD Yes very good นะ หลายคนบอกว่าพี่มันFPS มันไม่ค่อยนั่นเลยอ่ะ ใช้ไม่ค่อยได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ผมขอเปิดพัดลมข้างหลัง FPS ไม่ค่อย work เลยอ่ะพี่ เอออันนี้เป็น Full HD นะ แบบว่าเสียบสายชาร์จออกมานะท่านผู้ชมนะ แบตลดหวบไวอยู่นะเกมนี้ ยิงดูก่อนดิ นี่เห็นไหมถอดสายชาร์จนะครับ จะเล่นได้ประมาณ 30 กว่าเฟรมนะท่านผู้ชม แต่ Full HD นะครับ เอาเว้ยเว้ย ใครอยากรู้สเปคตัวเครื่องแบบชัดเจนก็ไปดูในคลิปใหญ่ผมได้นะท่านผู้ชมผมทำสอนลงไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ทีนี้ผมจะเสียบสายชาร์จกลับเข้าไปคืนนะครับ ชึบ นี่ มาแล้วพอเสียบสายชาร์จปุ๊บ Turbo Mode 30 วัตต์มาแล้ว run ได้เต็มที่นะครับท่านผู้ชมนะนี่ มาแล้วคนดู FPS เราวิ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ Turbo Mode 30 วัตต์ครับแต่ผมขอปรับภาพอีกนิดนึงนะฮะ เกมอื่นดีๆมันก็มีนะท่านผู้ชมนะ หมายถึงว่าภาพแบบสวยๆกว่าเดิมนะฮะ Upscaling Mode ผมจะปรับจาก Balance เป็นในส่วนของ Ultra Performance นะ ตัวนี้จะช่วยเพิ่ม FPS เรา นี่ขึ้นไป 30 กว่านะท่านผู้ชม โอเค นี่ก็จะเป็นข้อดีของการ Upscale นะครับ ถึงอุปกรณ์เราจะไม่แรงมากมันก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ดีเลย ปึ๊บ ยิงก่อนเลยตัวนี้ สวย มา เอาดิ มาดิครับ เอ้ย เอ้ย yeah very nice นี่เห็นไหมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะท่านผู้ชมนะกราฟิกก็ใครที่ชินกับการเล่น Nintendo อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ เพราะ Nintendo มันก็แย่กว่านี้นะเพราะผมก็เล่น Nintendo เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ใช่เล่นภาคนี้นะ คือภาพมันกำลังได้แค่30 เฟรมอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ Nintendo Switch 2 กำลังจะลบข้อครหานั้นนะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Monster Hunter Wilds ภาคใหม่ในปี 2025 นี้กับเจ้าตัวเครื่อง ROG Ally นะท่านผู้ชมนะ ตอบตรงๆเลยว่าเล่นได้นะครับ แล้วก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะ ไม่น่าผิดหวังเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ ก็ที่จริงเราซื้อการ์ดจอมาต่อแยกพวก XG Mobile อะไรพวกนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องเล่นตัวนี้อยู่นะครับ ราคาตอนนี้เริ่มลงแล้วนะเหลือประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทสำหรับมือ2นะ ผมแนะนำให้ซื้อมือ2นะเพราะมันคุ้มกว่านะครับ มือหนึ่งก็ได้ มือหนึ่งก็ประกัน 2 ปีใช้ได้ยาวๆนะท่านผู้ชมนะ เหมือนเราซื้อโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ 1 เครื่องนะ ก็ประมาณราคา 17,000 18,000นะประกัน 2 ปีนะครับ ก็ซื้อXG Mobile มาเพิ่มได้นะครับเพิ่มใส่เข้าไปในตรงนี้ได้เพื่อที่จะใช้แบบว่าเล่นเกมให้มันลื่นยิ่งขึ้นก็ทำได้นะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้วิโคขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะ หรือใครอยากให้ผมลองเกมอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้วิโคไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า
友達にな。